สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เดินหน้าจัดทำแผนยุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานในอนาคต ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในหลายมิติค่ะ โดยแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวจะให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ รองรับระบบไฟฟ้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มุ่งตอบสนองความต้องการของประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานการประชุมชี้แจงแผนยุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์ภาพรวมขององค์กรในระยะยาวระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมุ่งยกระดับการทำงานขององค์กรให้สามารถแข่งขันได้ในยุคเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีหรือ Digital Transform ทั้งระบบจำหน่ายไฟฟ้าการลงทุนใน Smart Technology และการปรับเปลี่ยนสู่ สมาร์ทกริด รวมทั้งการจัดทำ Business Model ที่เหมาะสมเพื่อรองรับการดำเนินงานในธุรกิจเกี่ยวเนื่องตลอดจนให้ความสำคัญต่อการตอบสนองความต้องการของลูกค้าการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาลและมีความรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมการเพิ่มปริมาณการใช้พลังงานสะอาด
แผนยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอุตสาหกรรมไฟฟ้านะครับ เราหนีไม่พ้น ในอุตสาหกรรมไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งคิดว่าอาจจะไวมาก แต่ด้วยแผนยุทธศาสตร์นี้ได้ผ่านความเห็นชอบทั้งผู้บริหารขององค์กร แล้วก็คณะกรรมการบริหารของกฟภ.แล้วดังนั้นเราจึงต้องมาสื่อสารให้รู้ทิศทางกันในวันนี้นะครับ
แผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวนี้จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้ PEA ก้าวสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจด้านพลังงานไฟฟ้าทั้งในประเทศและในระดับภูมิภาค และเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานด้วยการลงทุนในเทคโนโลยีที่สนับสนุนการทำงานระยะไกลและการใช้หุ่นยนต์มากขึ้น
การจัดทำแผนยุทธศาสตร์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะช่วยให้ผู้บริหารพนักงานของ PEA นำแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ซึ่งจะส่งผลให้การทำงานของ PEA ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ และยังส่งผลดีต่อองค์กรและประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าในอนาคตอีกด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ